ดอยหลวงเชียงดาว คืออะไร องค์การยูเนสโก ได้ประกาศให้ดอยหลวงเชียงดาว เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งใหม่ของโลก และถ้าคุณเลี้ยวซ้ายเพื่อมาดอยหลวงเชียงดาว คุณจะพบภูเขาสูงใหญ่ตั้งเทเลอร์อยู่ตรงหน้า นับตั้งแต่นั้นมา การขึ้นสู่ยอดดอยหลวงเชียงดาว จึงเต็มไปด้วยกฎระเบียบที่ยุ่งยาก และซับซ้อนมากขึ้น ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ผมจะพาทุกท่านเข้าไปประจนภัย ในดินแดนแห่งภูเขาหินปูนที่สูงที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้ เพื่อให้ทุกท่านที่เคยไป และยังไม่เคยไป ได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติมากขึ้น ผมจะบอกทุกคนว่านี่นะครับ ผมกำลังระหว่างที่ผมกำลังนั่งกินกินข้าวอยู่ก็จะมี เอฟ ซี เข้ามาทักครับผม คุณ <laughs> คุณคุณมาคุณมาจากไหนครับ
จากกรุงเทพ
<laughs> แล้วทำไมคุณถึงจำผมได้
จำได้จำจากคลิปไง
อ๋อ
เออหน้าเหมือนในคลิปเลย
ไม่ <laughs> แล้วผมกำลังนั่งกินข้าวเขาเดินเขาเดินลงจากรถมาเขามาทักผมเลยครับ เนี่ยครับ แต่ว่าแต่ว่าทีแรก อะไรนะดูใน YouTube ใช่ไหม
อ่า YouTube YouTube
อ๋อแล้วก็เลยเพิ่งรู้ว่ามีมีเป็นเพจหรือเป็นอย่างอื่นด้วย
ใช่ใช่
นะครับผม นะครับ เป็นโมเมนต์ที่ตลกดี นั่งกินข้าวจอดรถมาปุ๊บทักเลย อยู่ที่อันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ อ่าเอาเป็นว่าทางทางขึ้นดอยหลวงเชียงดาวแล้วกัน ตรงเซเว่นก่อนก่อนเข้าเชียงดาวนะครับผม ก็ ใครเจอผมก็ทักทายได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเจอมันก็ไม่ได้เจอง่ายขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเขาจังหวะตลกดี <laughs> ประมาณนี้ครับ Alright, let's go to เชียงดาว ตอนนี้เรากำลังอยู่ข้างทางนะครับผม ส่วนด้านบนนู้นคือดอยหลวงเชียงดาวนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ก็ ยังไม่มีใคร มาที่นี่นะครับ เพราะว่า เขายังไม่ขึ้นดอยกันตอนนี้ ตอนนี้ ผมมาก่อนเพราะว่า ผมขึ้นดอยวันพรุ่งนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาพักผ่อนตรงนี้ก่อน เงียบๆนะครับ ลานกลางเต็นท์ข้างหลังก็จะกางตรงนี้แหละ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ นั่นเป็นทางไปวัด ทางโน้น ส่วนทางขึ้นดอยอยู่ฝั่งนี้ สรุปเนื้อหาที่ได้เข้าอบรมก่อนขึ้นดอยหลวงเชียงดาว หนึ่ง สาเหตุที่มีกฎระเบียบมากกว่าที่อื่นเพราะเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลจากยูเนสโกและเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าไม่ใช่อุทยานจึงต้องเน้นเรื่องสัตว์ป่าและป่าเป็นหลัก สอง พืชที่ค้นพบบนยอดดอยหลวงเชียงดาวบางชนิดมีเฉพาะที่นี่เท่านั้นและมีสายพันธุ์ที่มาจากเทือกเขาหิมาลัย ทางตอนใต้ของจีน ซึ่งดอยหลวงเชียงดาวเป็นเหมือนเขาลูกสุดท้ายจากเทือกเขาหิมาลัย สาม กฎระเบียบต่างๆจะถูกปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมในแต่ละปี โดยอ้างอิงจากพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวรุ่นก่อนหน้าเช่น การต้องรื้อของตรวจกระเป๋าก็เพราะมีคนแอบเอาของต้องห้ามเข้าไปการห้ามทำอาหารประเภทผัดทอดเพราะมีกลิ่นแรงทำให้สัตว์ป่ามาที่แคมป์เป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสัตว์ป่าหรือแม้แต่การห้ามล้างหน้าแปรงฟันลงพื้นเพื่อเป็นการรักษาความเป็นกรดด่างของดินปัจจุบันรุ่นผมให้แปรงฟันได้แต่ต้องบ้วนลงถุงที่ให้มาและทิ้งลงจุดที่กำหนดหรือคุณจะไม่แปรงก็ได้แต่คุณอย่าลืมนะกลิ่นปากที่ไม่ได้แปรงฟันอาจทำให้คนรอบข้างรู้สึกเหมือนอยู่ใกล้ส้วม ตอนที่จัดกระเป๋าเพื่อเตรียมขึ้นดอยหลวงเชียงดาวผมก็นึกว่ากระเป๋ามันจะต้องเต็มแน่ๆเพราะน่าจะมีอุปกรณ์ยังชีพเยอะพอสมควรแต่เอาเข้าจริงแทบไม่มีอะไรเลยครับเต็นท์ที่เช่าเขาก็กางไว้ให้ข้างบนแผ่นรองนอนก็เช่าเอาถุงนอนเอาของตัวเองไปและก็เช่าเพิ่มอีกหนึ่งอันใช้นอนซ้อนกันสองอันเพื่อหนาวจัดกลางดึกน้ำดื่มขวดใหญ่อีกสองขวดกับขวดเล็กอีกสองขวดส่วนอาหารเป็นข้าวเหนียวหมูทอดสามชุดใช้กินมื้อเที่ยงเย็นและก็เช้าของอีกวันมันก็จะแข็งๆหน่อยส่วนอุปกรณ์อาบน้ำเนื่องจากเขาห้ามไม่ให้ใช้เลยไม่ได้เอาไปเลยแค่แปรงฟันกับยาสีฟันแล้วก็มีแอลกอฮอล์ล้างแผลเอาไปใส่ทิชชู่แล้วเช็ดตัวก่อนนอนกับชุดใส่นอนอีกหนึ่งชุดอย่างที่พี่เจ้าหน้าที่บอกไว้ตอนอบรมเราอยู่กันแค่คืนเดียวอย่าไปเสียเวลากับของส่วนตัวนักเลยเอาเวลาไปถ่ายรูปสัมผัสกับธรรมชาติดีกว่าเรา เรา ยื่นเอกสารเช็คสัมภาระอะไรหมดแล้วรถเรากำลังออกเดินทางนะครับผม เอ ของเราเป็นคันแรกๆเลยนะครับที่กำลังไป นี่ครับ ทีมงานพวกเราก็จะทั้งหมดห้าคนนะครับ ห้า ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้เราจะอยู่หลังกระบะนี่แหละ หลังกระบะหนาวๆแบบนี้แหละครับ ทางขึ้นดอยหลวงเชียงดาวเมื่อเราตรวจกระเป๋าเสร็จก็ขึ้นรถโฟร์วีล นั่งท้ายกระบะจากที่ทำการไปยังจุดปล่อยตัวผ่านลมหนาวและแสงแดดจุดที่เริ่มเดินมีดอกนางพญาเสือโคร่งบานอยู่สวยงามมากเมื่อเริ่มเดินก็จะเป็นทางราบผ่านแนวต้นสนลมเย็นเดินสบายทางไม่ค่อยชันจากนั้นจะเริ่มเข้าสู่ป่าทึบและชันขึ้นตรงนี้จะค่อนข้างลื่นเพราะมีน้ำค้างตอนเช้าตลอดบางจุดแทบไม่โดนแสงแดดเลยทั้งปีทำให้มีความชื้นตลอดเวลามีจุดที่พักนั่งกินข้าวกันเรียกว่าสามแยกปากวัวแต่พวกผมเรียกเพี้ยนเป็นสามแยกปากหมาไม่รู้ใครพาเรียกแล้วก็เริ่มเดินชันขึ้นในช่วงท้ายวิวจะสวยขึ้นมากเพราะเหมือนถูกโอบกอดจากภูเขารอบตัวแดดร้อนสักหน่อยแต่วิวสวยดีและเมื่อพ้นจากป่าดิบเขาที่อยู่ท้ายสุดเราก็จะเข้าสู่ลานกลางเต็นท์ระหว่างทางจะมีผู้สื่อความหมายหรือเป็นไกด์นั่นแหละใส่เสื้อสีฟ้าอยากรู้อะไรก็ถามพวกเขาได้อย่างของพวกผมก็จะมีลุงสิงห์คำผู้เป็นตำนานแห่งดอยหลวงเชียงดาวซึ่งผมก็ชอบบิ้วให้แก เล่าเรื่องผีให้ฟังอยู่เรื่อยๆ นี่คือจุดที่มีคนผูกคอตายครับรวมความที่พี่สิงห์คำพูดคือเป็นผู้หญิงแล้วเธอทะเลาะกับผัวเลยมาผูกคอตายอยู่ที่นี่ส่วนร่างของเธอก็ถูกฝังอยู่แถวนี้นี่แหละเป็นการจัดการศพแบบสมัยโบราณใครที่ทะเลาะกับผัวอย่าไปน้อยใจจนผูกคอตายนะครับ ผมขอแนะนำให้คุณเปลี่ยนผัวจะดีกว่า ที่ลุงบอกว่าเขามาผูกคอตายนะครับผม
เป็นเผ่าม้งเผ่าลีซอ
เผาอะไรครับ
เผ่าลีซอ
เผารีซอร์เขาทะเลาะกับผัว ผู้หญิง
แฟนผัวก็มาฉีดยา
อืม
แล้วก็ทะเลาะกันมาผูกคอตายตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้ไปไหนฝังแถวนี้
หลายปีไหมครับ
หลายปีแล้ว
ก็ดูแลเขาก็ต่อไป
แล้วมา
ป่านนี้เขาเป็นเทวดาแล้ว
มาอีกทีผมมานอนตรงนี้ ตีสองยื่นหม้อข้าวผมมีเป็นผู้หญิง <laughs> ผมยาวประมาณนี้นะ
ยื่นหม้อข้าวให้ลุง
ยื่นเปิดฝาหม้อจะสงสัยหิวข้าว ต้องทำกับข้าวให้กินอีก
ต้นไม้เมื่อกี้เป็น มีคนมาผูกคอตายนะครับผม ลุงเขาเล่าให้ฟัง
ครับผม
สนุกสนานมากมันก็ไม่สนุกสนานหรอกมันก็ คือเราก็ไม่รู้เรื่องจริงเรื่องไม่จริง เราก็ ฟังแล้วก็ นิ่งๆไว้นะครับ อย่าไปเอามาคิดอะไรมากมาย คนเรามันตายกันทุกคนอยู่แล้ว <laughs> พูดเหมือนปงเลย ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ เที่ยวให้มีความสุขนะครับผม นี่คือจุดที่ใช้ทิ้งร่างผู้คน สมัยที่ข้างบนนี้ยังเป็นป่าฝิ่น คือพอเขาปลูกฝิ่น ก็จะมีความรุนแรง มีการยิงประทะกันเกิดขึ้น ทั้งจากความขัดแย้ง หรือการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ จุดนี้ก็จะใช้ทิ้งร่างผู้เสียชีวิต เป็นเหวลึกลงไป อ้างอิงจากคำบอกเล่าของลุงสิงห์คำ
เอาลงหลุม
นี่คือหลุมที่
เป็นเหว
เหว
เหวลึก
ที่เขาใช้ฝังศพ
บางทีเขา
เขาเขาลงไปขุดฝังไหมหรือเขาแค่โยนลงไปเฉย
ไม่เขาโยนลงไปเลย
สมัยก่อนนะนะ
อ่า
อ๋อ
พวกชาวเขาส่วนมากจะลงลง
อ๋อ
เขาไม่โยนลงนี้ก็ฝัง ลงโค้งไว้ข้างล่าง
โอ้เป็นหลุบลงไปเลยนะเนี่ย
เป็นหุบลงไปเลย นั่นยืนตรงนั้นเออ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาสแกน คิว อาร์ Code
หันหน้าก็ได้หันหลังก็ได้
อ่า หนึ่งสองสาม
นี่ล่ะ ต้นไม้ คิว อาร์ Code เป็นต้นไม้สายพันธุ์พิเศษถูกสร้างขึ้นตามจุดต่างๆถึง ยี่สิบแปด จุด ตั้งแต่จุดเริ่มเดินไปจนถึงด้านบนของยอดสูงสุด เมื่อสแกนจะปรากฏข้อความและรูปภาพอธิบายความสำคัญของพื้นที่ ปรงดึกดำบรรพ์ ปรงคือพืชดึกดำบรรพ์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์สูง
เออหัวมะพร้าวเต่า
เนื่องจากเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ช้าในธรรมชาติ
เป็นลูกเล็ก
มีการกระจายพันธุ์มากอะไรเนี่ย มองลงไปข้างล่างด้านซ้ายมือ เจอปรง มะพร้าวเต่าหรือปรงหนูนี่เหรอ ในแอปจะมีแผนที่แสดงจุด checkpoint ต่างๆ ซึ่งพอผมขึ้นไปจนถึงยอด เลยเพิ่งเห็นว่าผมรีบเดินจนลืมสแกนไปบางช่วง เลยตั้งใจว่าจะทำให้มันครบในตอนกลับ แต่พอเอาเข้าจริง
ช่างแม่มัน ช่างแม่มัน ช่างแม่มัน
เริ่มเข้าสู่ จุดที่มีความสูง นะครับผม ใกล้เข้าโซนยอดแล้ว ก็จะ รับแดดเต็มๆ ไม่มีร่มให้หลบเลย นี่พี่เจ้าที่บอกว่า เราใกล้จะถึงแล้วครับผม
มาดูกันว่าจะจริงหรือจะถอก
เออ
ห้า
ห้าครับผม
สี่
สี่
สาม
สามเอา เอา
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้ถึงแล้วจริงๆโอ้
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ ถึงแล้วครับผม
พี่เบน เอาหลับแล้วมั้ง
หลับแล้ว อยากพาถอน
มาคนเดียวอ่ะ
เฮ้ย
ยอดดอยนะครับ
เรานอนอยู่ที่หุบเขานะครับ
มันไม่เหมือนภูกระดึงใช่ไหม
ลานกางเต็นท์มันจะอยู่ในหุบเขา
ไปไหนมาไหนได้บ้าง
มีภูเขาล้อมรอบ
นี่ไงนี่เขาอยู่ไปสามสิบวัน ก็นั่นไง ไอ้กดไปสามสิบวันกูกูกูเชื่อเลยอะ
บรรยากาศแบบว่าก็แปลกดีไม่เคยนอนแบบตรงกลางหุบเขาอย่างนี้ การขึ้นยอดดอยหลวงเชียงดาวคือการดึงเชือกขึ้นไปแบบนี้แหละครับ ในช่วงแรกจะเป็นการเดินขึ้นจากป่าหญ้าตอนนี้สี่โมง สิบห้านาทีนะครับเรากำลังเดินขึ้นยอดจากนั้นจะเป็นหินปูนที่สุดแสนจะคมและชันขึ้นเรื่อยๆ ใครที่มีพื้นรองเท้าบางหรือพื้นรองเท้าไม่แข็งระวังมันพังนะครับระหว่างทางจะเริ่มเห็นได้ว่าเราอยู่สูงกับภูเขาลูกอื่นเมื่อถึงช่วงกลางของเส้นทางก็จะเป็นการไต่เชือกขึ้นไปและนี่คือ เชือกสุดท้ายที่เราจะขึ้นไปถึง จุดสูงสุดของดอยหลวงเชียง จุดสูงสุดของดอยหลวงเชียงดาวนะครับผม เราจะต้องผ่านเชือกนี้ไป มีท่านผู้เฒ่า ผู้สำเร็จวิชาสูงสุดยืนรอเราอยู่ข้างบนนั้น
โอ้โห
โอเค เราจะไปกันและเมื่อพ้นแนวหินคมๆตรงนี้คุณก็จะเห็นยอดดอยหลวงเชียงดาว
สุดยอดครับคนที่สามครับเรา
และในที่สุดผมก็มาถึงยอดดอยหลวงเชียงดาวนี่คือหนึ่งในภูเขาที่ว่ากันว่าวิวสวยที่สุดและทุกคนที่มาที่นี่ก็จะต้องมาถ่ายรูปคู่กับป้ายนี้ซึ่งณตอนนี้มันมีสองป้ายนะครับผมนี่ก็เก็บเรียบทั้งสองป้ายเลยจากนั้นก็จะเป็นการนั่งดูดวงอาทิตย์ตก บี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปผมด้วยครับจริงๆก็มีการทักทายกันตลอดเส้นทางอะนะก็ไม่รู้ว่าเขาจำผมกันได้ยังไงน่าเสียดายที่ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องขนาดใหญ่และเลนส์ telephoto มามุมภาพเลยไม่ก็ได้หลากหลายสักเท่าไหร่และเมื่อแสงเย็นเริ่มหมดอากาศจะหนาวมากใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็เดินลงเขาพร้อมกับท้องฟ้าที่เริ่มมืดขึ้นบันทึกเอาไว้เลยว่าอย่าลืมพกเสื้อกันลมและไฟฉายคาดหัวส่วนใครที่ผิดหวังจากแสงเย็นไม่ว่าจะเป็นเมฆบังหรือคนเยอะจะไม่ได้มุมที่ต้องการก็ไม่เป็นไรครับคุณยังมีแสงเช้าอีกรอบหนึ่ง
มึงโดนบีบคอนี่
พุ่มกับ
เออ
พุ่มกับโดนบิด
ผมพาผู้กำกับขึ้นมาไง
ครับ
บอกให้ใส่เข้าเจ้าที่เจ้าทางด้วย
อืม
ผมก็เลยบอกกล่าวแล้วมาบอกแกไม่เชื่อ
อืม
เดี๋ยวโดนเต็มๆกลางคืนมาเลย
กลางคืนมาเลยใช่ไหม
มันมานอนบีบคอ
อื มตรงไหนตรงเจ้าที่นอน
ตรงเจ้าที่นอน
เขาดีแล้วเขาก็เลยเอาให้เจ้าหน้าที่นอนตรงนั้น
เนี่ยตรงนั้น อีกรอบหนึ่งผมมากับกลุ่มสื่อเหมือนกันนอนข้างๆเต็นท์หลัง
ครับ
มีกิ่งไม้ลงกลาง
อืม
ก็ออกมาดูก็ไม่มีกิ่งไม้ โดนเต็มๆอีก
คือ
เอาสักพักหนึ่งไอ้คนอยู่ในเต็นท์ร้อง
อืม
มันว่าผีนั่งอยู่หน้าเต็นท์ ตัวดำปีเลยจะรูดเซ็บเข้าไปหา
อ๋อ
ตอนนั้นนะ
อยู่หน้าเต็นท์
อ่าพี่อะไรขึ้นมาพวกเนี้ยพี่ชัย
เขาไปทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมมันถึงโดนอย่างนั้นนะ
ไม่มันบางทีก็ขวนอ่อนเนี่ย
เอาขวัญอ่อนไปเอง
อ่า อย่างผมมีพระนะเจอประจำเต็มเต็ม
เลยเห็น
ลุงพัก
อ่า
อยู่นั่นนะ
ขนาดนี้ลุงยัง
อ่า
ขออนุญาตสุ่ม
มันมันก็ไม่กลัวเลย เพราะที่นี่มันเป็น
แค่เขาแค่ให้เราเห็นนะคงไม่ได้มาทำอะไร
ที่นี่มันเป็นใน เป็นผีเป็นพวกไอ้บริวารนายเป็นในเจ้าอ่ะเจ้าหลงคำแดงไง
ไม่ไหว
แล้วก็ห้องน้ำนี่ก็ที่นี่ที่นี่ เพื่อนผู้หญิงห้องน้ำอยู่ห้องหนึ่งนี่ห้องหนึ่งนี่ห้อง แล้วไอ้คนนี้บอกว่าเฮ้ยแกถ้าแกเสร็จยืนรอหน่อยนะ
อืม
เอาวันออกมาไอ้คนนี้ยังไม่ออกคนนี้มันเสร็จแล้ว เอ้าแกเสร็จแล้วเหรอ เอ้าหันไปดูหายไปเลย เพื่อนมันอยู่ในห้องน้ำอยู่
อืม
อีกคนหนึ่ง
ห้องน้ำตรงไหนครับ
ไอ้นี่
โอ้ทางพวกผมไปเนี่ย
อ่า แล้วข้างล่างนี่อีก
ข้างล่าง
เอาข้างล่างข้างล่าง
แล้วก็ไอ้ น้องผู้หญิงก็ร้องตะโกนเรียกหุยผมต้องลงมาเอา ไม่กล้าเดินเดินยกขาไม่ออกเดินไม่ไปเลย
อืม อืม
โดนเต็มๆเลยผมเจอเหมือนไอ้เป็ดยืน ยืนโชว์อย่างนี้เลย
ตรงไหน
เออตรงนี้แหละข้างล่างเจ้าที่แหละ เขายืนอย่างนี้เลยโอ้โหเหมือนในต้นมะพร้าวเลย
ครับ
มะพร้าว
นะครับเป็นคล้ายๆผีเปรต
อืม
แล้วก็ไอ้โซนนี้ที่ไอ้กลุ่มนั้นนอน อันนั้นก็ไปนอนขวางทางเขา
อืม
มันเหยียบหน้าอก <laughs> อันนั้นผีมันเหยียบหน้าอกอีกที ก็ไม่กล้านอนก็ให้บอกให้ย้าย ย้ายย้ายจากเต็นท์ออกเพราะเป็นทางเดินของผี ผีมันเดินจากดอยหลวงลงไปนี่
เอ่อทหารบริวารเหรอ
เนี่ยทหารบริวาร
อืม
บางคนก็ ดูเหมือนเลือดเต็มปาก
อืม
โดนเจอกัน
ตรงยอดตรงที่จุดสูงสุดนั่นนะครับอ๋อ
เต็มเลย ยอดสูงสุดอันนั้นก็มีศพฝังนะฮะ
อืม
แถวที่เรายืนน่ะ เมื่อก่อนทำไรฝิ่นเขาฝังพื้นนั่นน่ะ
อ๋อ ครับผม
อ่า
แสดงว่าทั้งโซนนี้ก็คือตั้งแต่ยุคไล่
อ่า
มีหมดอาจจะจุดตรงไหนอะ
ฝิ่น
ที่เราอยู่นี่ก็มี
อืมยุคไล่ฝิ่นก็
ตรงไหนมันก็ต้องมีหมดอะเพราะ
เพียบหมดใช่ไหม
นี่
มันอยู่กันมานานแล้ว
อันนี้เป็นบ่อน้ำเก่านี่
อืม
หลงร่องนี่
ครับ
มาถมเอง เราเห็นหน้าดินมากบ
ตรงนี้ใช่ไหม
เป็น เป็นบ่อน้ำเก่า
ตรงไฟผมส่องนี้ใช่ไหม
อ่าเมื่อก่อนเป็นไร่ฝิ่นไง
อืม
มันอยู่ลึกกันนะ
นี่เป็นหลุม
การปราบปรามเข้าไม่ถึง
เก่ามันเป็นหลุม
อืม
ยาก
ครับ
รถเข้าไม่ได้อะเมื่อก่อน
รถเข้าไม่ได้พี่
มันกันเดินต้องหอ
คือ
แล้วคือเขายิง
มาหอ
เฮลิคอปเตอร์พอเฮลิคอปเตอร์ถึงถึงถึงตรวจก็จริงอ่ะ
สู้กันเหรอหรือเขาสงครามหรืออะไรฝิ่น
มีที่ตอนนี้ตอนนี้คือคอเขา
เขาปล้นกัน
ไม่มัน
ไปตรวจหมดแต่ว่า
เหรอหรือไง
พวกที่ข้างบนมันส่วนมากจะไปตายพวกฝิ่นบ้างบางทีก็โดนแต่ก่อนมันมีทหารพรานไง
พอเขาตรวจจริง รอยก็ไม่มีแล้วพอโรยตัวก็หนีไปแล้ว ถามว่า
อ๋อ
เขาวิ่งหนีเขา
จับใครไม่ได้
ถ้าวอ
ก็ยิงอ่ะ
อ่าจับใครไม่ได้ถ้าถ้า
ยิง
อ๋อที่
พอไปกว่าจะเดินเท้าเข้ามา
ก็ต่อสู้กัน
ทหารพรานยุคค่ายปักเหรอ
เออทหารพรานมันมาปราบไง
ฝิ
อ่ามาปราบไล่ฝิ่นอะไรพวกเนี้ยตัดฝิ่นตัดอะไร
ครับ
ตั้งแต่ถ้า
แล้วไอ้พวก ที่ทำฝิ่นเนี่ยมันวิ่งหนีไง
แสดงว่าเป็นทหารพราน
มันยกปืนยกปืนใส่เขาเขาก็ยิงดิ
ทหารพรานเจนแรกๆใช่ไหมพี่โก เจนค่ายปักอย่างงี้ใช่ปะ
ถ้าใช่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 จะเป็น
ใช่
เจนรุ่นแรกๆเลย
ที่โคราช
อ่า
เออ
โอ้ฐานพรานนี่โหดนะ
โหด
โหดโหดนะ
ถ้าวิ่งหนีไม่ได้ถ้าวิ่งแล้วเขายิงเลย
โหดนะ ใช่ครับ
อ่าเขายิงใส่เลย
เขาบอก
เขาไล่ปราบหมดเลยอะ
ไอ้ตรงที่เรานั่งกินข้าวตรงนั้นก็มีนะสามแยกนะ
ไล่ปราบหมดเลย
อันนั้นนอนแทบไม่ได้นะกลางคืน
อืม อืมเอาทำไมเขานอนได้กันตรงนั้น
โอ้โห อ่าเพราะมันไม่อยู่แล้วเดี๋ยวนี้เห็นแล้วเจ้าที่มาทำปักอี
อ๋อ
ทำไอ้นี่อยู่หมดแล้ว
พอทำพิธีอะไรไปแล้วหมดแล้ว
อ่าทำพิธีแล้วเอาพระขึ้นมาทำพิธี
อืม
ตอนนั้นนี่เยอะมากเลย บางทีเราเดินไปเงี้ยเสียงคุยกันภาษาเผ่าลีซอร์เผ่ามุ้ง
อืม เขายังอยู่
ยังอยู่ ก็ที่ ไอ้เลยดงที่ไอ้ต้นไม้ผูกคอตาย
ครับ
ที่บอกว่าหิวอ่ะนั่นนะ
ครับ
ครับผม
อันนั้นยังน้อยก็ประมาณเกือบยี่สิบยี่สิบกว่าศพ ลงหลุมลงบ่อลงเหวอ่ะ
ยี่สิบนี่ก็ถือว่าไม่น้อยนะ
อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ตายแล้วพี่เกียรติไม่ลงไปแล้วฝังอย่างเนี้ย อ่า
เมื่อก่อนเนาะ
อ่าถ้ามันเหวลึกๆก็ลงเหวไม่ฝัง
อืม
เดี๋ยวระวังกลางคืนนะเดินห้องน้ำนะ
อ้าวหมอจะหลับแล้ว
<laughs> ดีดีจ้าเอ๋นะ
งั้นนอนละผม
ตีห้าสามสิบห้า ไม่เคยพี่หลับดีไหม
หลับถึงเที่ยงคืนอ่ะที่มาเข้าห้องน้ำแล้วก็ช่วงหลังไม่ค่อยหลับแล้ว
ผมตื่นเนี่ยตีสามนอนไม่หลับอีกเลย
อืม
นอนสองทุ่มอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรทำไม่รู้ทำอะไรไม่มีอินเทอร์เน็ต นอนซื่อ คิดไปคิดมา ทีแรกผมก็น้อยใจในโชคชะตาตัวเองนะได้มีโอกาสขึ้นมาดอยหลวงเชียงดาวในคืนที่ฟ้าเปิดเต็มที่แต่ไม่มีขาตั้งกล้องดีๆมาจัดมุมถ่ายดาวความที่มันจองยากขึ้น ก็คิดว่าเราจะมีโอกาสอีกสักกี่ครั้งที่จะได้มาที่นี่ และในระหว่างที่ผมได้แต่บ่นอยู่ในใจเพราะความอัดอั้นนั้น ผมรู้สึกเหมือนจะร้องไห้ ในวินาทีที่ผมหมดหวัง อย่างถึงที่สุด จักรวาลอันกว้างใหญ่ ก็ได้ส่งสิ่งที่เกินหวังมาให้กับผม แสงเช้าที่ยอดดอยหลวงเชียงดาวผมคิดว่าคนกว่าครึ่งหนึ่งที่มาที่นี่จะไม่ตื่นมาดูสิ่งนี้และนั่นทำให้ผมมีฟุตเทจที่แตกต่างจากคนอื่นหลังจากที่ตื่นนอนตอนตีห้าในสภาพอากาศที่หนาวจัดซึ่งก็ไม่ได้ ระคายผิวผมสักเท่าไหร่ มันคือการปีนขึ้นยอดภูเขาในสภาพอากาศที่หนาวจัดและมืดมิดเราขึ้นไปถึงพร้อมกับอุณหภูมิห้าองศาแต่ลมที่แรงนี่แหละกลายเป็นปัญหามากกว่าเมื่อท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นทำให้ผมสามารถถ่ายดาวได้ทั้งที่เป็นวิดีโอความดีงามของแสงเช้าคือคนน้อยเลือกมุมถ่ายได้สบายและการที่มันมีแสงสว่างขึ้นเรื่อยๆเราก็ไม่ต้องกังวลว่าแสงมันจะหมดเหมือนแสงเย็นและเห็นรูปทรงของภูเขาในแบบที่ไม่ย้อนแสงแต่ไม่ว่าจะเช้าหรือเย็นคุณก็ต้องมาผ่านเชือกเส้นนี้อยู่ดีผมละชอบจริงๆ ที่ต้องเก็บเป็นระเบียบใช่ไหม
ใช่มันมันมัน
มันเป็นวินัยของทหารใช่ไหม
มันเป็นนิสัย
อืมนิสัยครับผม อ่าครับสวัสดีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา รีวิวห้องน้ำของ บนยอดดอยหลวงเชียงดาวนะครับจริงๆก็ระหว่างทางก็จะคล้ายๆกันหมดก็คือห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ จะมีผ้าเป็นผ้าใบธรรมดาแล้วก็ด้านใน ก็จะเป็นชักโครกนะครับชักโครกแบบไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยเป็นชักโครกพลาสติก แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณต้องเอาถุงที่เขาแจกมานะครับเอาถุงที่เขาแจกมาแบบนี้ นี่มันจะเป็นถุงอย่างเงี้ยผมวางไม้ก่อน นะครับ นี่ถุงครับไอ้ถุงเนี้ย มันย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติเขามีงานวิจัยรองรับมาอยู่แล้ว อย่างนี้ใช่ไหม เราก็ เปิดอันนี้ขึ้น วางมันลงไป หรือคุณจะไม่เปิดก็ได้ถ้าคุณแบบว่า ใส่ไปอย่างนี้เลยก็ได้ และอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน นะ ขวดน้ำหล่นโอเคสมมติคุมไป <laughs> ขวดน้ำหล่นสมมติคุมใส่เสร็จหมดแล้วนะครับ
อ่า
อ่าแล้วก็
ขับถ่ายอ่านั่งนะ
นั่งขี้นั่งขี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม แล้วก็สมมุติอันนี้เรา
เช็ดเรียบร้อยแล้ว
ใส่เสร็จใส่เสร็จแล้วอ่า เราก็ รีดไล่ลมนะครับผม ไม่เป็นไรกลิ่นของเราเองมันคงไม่เหม็นอะไรหรอก เหม็นก็ทนได้กลิ่นขี้เรานะครับไล่ลมเสร็จ มัดปากถุง ปึ๊ด
อ่าแต่ทิ้งบ่ออยู่ข้างๆนี้ครับ
เสร็จ เสร็จปุ๊บ แล้วก็จะมี บ่อทิ้งขี้ ทิ้งเยี่ยวนี่มันจะเป็นอย่างนี้ขาวๆนะครับเขาทำดีมากก็คือผมว่ามันสะอาดกว่าห้องน้ำปกติ ห้องน้ำแบบแบบ ตักลาดอะนั่งยองขี้อะผมว่าอันนี้สะอาดกว่า นะครับ อย่าลืม ตอนเขาแจกเช็คให้ดีๆนะครับถุงนี้สำคัญมากผมเดินลงเขาตามหลังเพื่อนเพราะคนอื่นเขาลงเขาในขณะที่ผมไปขี้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะส่วนใหญ่ในทีมก็ผมนี่แหละแข็งแรงสุดเดี๋ยวก็ไปแซงตรงกลางทางนี่ไงเจอกันแล้วการเดินลงเขาเราจะเห็นเงาต่างๆในจุดที่เราเดินผ่านเช่นหมาหมีช้างซึ่งก็ต้องใช้จินตนาการกันสักนิดหนึ่งที่จะเห็นภาพพวกนั้นนี่คือหน่วยรบพิเศษประจำทีมปิโกแกเป็นทหารพลร่มและนี่คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับเพื่อนนักท่องเที่ยวแปลกดีนะเพื่อนนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ มักจะบาดเจ็บกันในระหว่างเดินลงเขา ระวังการเดินลงเขาด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเร่งมากก็ได้ บรรยากาศตอนลงเขาคือความหนาวเย็นจากน้ำค้างแม้โดนแดดก็ยังรู้สึกอุ่นใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงก็ถึงข้างล่างลงชื่อเก็บกระเป๋าขึ้นรถและก็ยาวกลับไปที่สำนักงานเขตตรงนี้แดดจะร้อนมากระวังหน้าไหม้ หาหมวกหรือผ้ามาปิดกันด้วย รีวิวดอยหลวงเชียงดาวในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการจัดการผมชอบมากนะละเอียดมีการวางแผนที่ดีแม้จะมีขั้นตอนเยอะสักหน่อยแต่ก็เป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวม เป็นหน้าเป็นตาของประเทศ เรื่องความโหดผมว่าเดินสบายเหมือนจะไกลแต่ก็ไปได้เรื่อยๆเทียบกับภูสอยดาวผมว่าอันนั้นเหนื่อยใจจะขาดกว่าเยอะเลยครับแต่วิวระหว่างเดิน ผมว่าที่นี่คือเบอร์หนึ่งสำหรับผมตอนนี้นะความที่มันเป็นภูเขาหินปูนที่สูงที่สุดมันเลยมีเอกลักษณ์เฉพาะหลายอย่างถือเป็นเส้นทางเดินป่าที่สวยงามมากเดินช้าๆมองไปแล้วเพลินดีผมไม่มีข้อติอะไรนะรู้สึกว่าทุกอย่างทางหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ทำได้เต็มที่ที่สุดแล้วไว้มีโอกาสผมจะมาอีกหน้าฝน อยากเห็นดอกไม้เต็มๆมากกว่านี้ กดไลค์กดแชร์และฝากติดตามในช่องทางอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี คลิปยาวใน YouTube ก็มีแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ